วิธีไดฟาร่าสั้นแบบม้วนเข้านะคะ จะใช้ผมพันแปรงนะคะ เริ่มจากโคนเลยนะคะ ค่อยๆขยับไปถึงปลาย และม้วนปลายให้แน่นนะคะ หมุนแปรงย้ำหลายๆรอบค่ะ โดยที่เราไม่ให้ผมหลุดออกจากแปรงนะคะ ดึงปลายผมให้แน่นๆ วิธีการไดแบบคว่ำลงนะคะ เป็น เป็นการม้วนเข้า พอเราม้วนปลายผมแน่นๆ ปลายผมก็จะสะบัดออกมาเองนะคะ จะเป็นลักษณะไดปลายสะบัดค่ะ ไดเหมือนผมยาวเลยนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนมาเป็นผมสั้นเท่านั้นเองค่ะ ไดแบบปลายสะบัดนะคะ ทำเหมือนกันทุกช่อเลยนะคะ จนถึงช่อบนสุดเลยค่ะ วิธีไดผมทรงนี้จะเน้นดึงปลายผมให้แน่นๆนะคะ เวลาเราพัน พันให้แน่นๆเลยค่ะ แล้วก็ กิ้งกิ้งแปรงเป่าย้ำๆหลายๆรอบนะคะ ไดช่อบนก็จะไดลักษณะยกโคนค่ะ ตั้งฉากขึ้นเลยค่ะ การไดผมให้แน่นจะต้อง ใช้ผมพันแปรงนะคะ ลอนจะแน่นขึ้น จะเป็นปลายสะบัดนะคะ ช่อบนก็ได้ยกโคนเลยค่ะ ยกตั้งฉากเลย หัวจะได้ไม่แบน ดึงปลายให้แน่นๆค่ะ กิ้งหลายๆรอบ แต่อย่าจี้ไดนะคะ เดี๋ยวผมไหม้ค่ะ ลมไดก็เป่าผ่านๆปกตินะคะ อย่าจี้นะคะ ไม่จี้ไดค่ะ ปลายผมก็จะได้เป็นปลายสะบัดนะคะ ลอนแบบปลายสะบัด ข้างบนถ้าผมสั้นมากนะคะ ให้เราไดลักษณะเหมือนผมบ๊อบนะคะ ม้วนโค้งลงมาเลยค่ะ แต่อย่าให้ปลายตรงนะคะ ต้องให้ปลายโค้งนะคะ ไดกระบังข้างหน้าค่ะ โยกมาด้านหน้านะคะ เวลาใช้แปรงม้วนโยกมาด้านหน้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ